โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผลสมาบัติ สกทาคามิมรรค สกทาคามิผลสมาบัติ อนาคามิมรรค อนาคามิผลสมาบัติ อรหัตตมรรค อรหัตตผลสมาบัติ ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง สัทธินทรีย์ด้วยอรรถว่าน้อมใจเชื่อ วิริยินทรีย์ด้วยอรรถว่าประคองไว้ สตินทรีย์ด้วยอรรถว่าปรากฏ สมาธินทรีย์ด้วยอรรถว่าไม่ฟุ้งซ่าน ปัญญินทรีย์ด้วยอรรถว่าเห็น ศรัทธาพละด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหว ในเพราะไม่มีศรัทธา วิริยะด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหวในเพราะความเกียจคร้าน สติพละด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหวในเพราะความประมาท สมาธิพละด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหวในเพราะความฟุ้งซ่าน ปัญญาพละด้วยอรรถว่าไม่หวั่นไหวในเพราะอวิชชา ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง สติสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าปรากฏ ธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าเลือกเฟ้น วิริยะสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าประคองไว้ ปีติสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าแผ่ไป ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าสงบ สมาธิสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าไม่ฟุ้งซ่าน อุเบกขาสัมโพชฌงค์ด้วยอรรถว่าพิจารณาหาทาง ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง